สวัสดีค่ะพบกับ หมาแดงอีกแล้วนะคะกับช่อง หมาแดง Channel ตอนนี้แอดมาเล่นเกม mahjong ways สองค่าย pg นะจะมาล่าโบนัส bet ห้าร้อยเลยนะทุน สามหมื่น บาทมาลุยกันเลยดีกว่านะ ห้าสิบหมุนยาวๆไปเลย คำเตือนนะไม่แนะนำเล่นตามนะคะเล่นเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้กดตามเข้ามาได้เลยเนาะโอเค ไป มามา ยังไง หมามา bet ห้าร้อยทุนสามหมื่นมาดูกันเลยตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะ เออ เออเออ เกมนี้ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้นะแค่มันไหลจนถึงโอ้โหมามามาไหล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  ไหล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 มาดิ เอามาดิ ไหลต่อไหม ตายต่อต่อเฮ้ยต่อต่อต่อคุณห้า สวย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ได้หนีแล้ว ทุนสามหมื่น เรียบร้อย มาถึงก็แจกรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยนะลั่นมาหนึ่งหมื่นเนาะ สวยไป เป็นห้าร้อยมันเป็นจังซีนี่เอง โอ้โห เออ ไวไวแต่คู่จังหวะนี้ มาตัวแพงแตกด้วยโอ้ยสวยมาไวแต่คู่อีกมีตัวแพงมาอีกไหม นั่นแหละโอ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับไหลดีเกิน bet ห้าร้อยนะทุกคน bet ห้าร้อยใจโอ้ยวายแตกต่อมาดิ นี่แน่แตกคู่ด้วยแตกขี้ด้วยมาอุ้ยตัวแพงแตกจังหวะนี้ ลั่นมาแล้วลั่นมาอีกต่อ ไม่ต้องเข้าฟรีเกมแล้วจังหวะนี้ bet ห้าร้อยเรียบร้อย รางวัลก้อนโต super mega ไปเลยลั่นมาสามหมื่นสามทุกคน จะอยู่หรือจะไป คลิปนี้มันจะสั้นไปไหม ทุกคน กำไร กำไรสองเท่าแล้วอะ กำไรสองเออมา มาดิ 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 ยังไง ไม่ไปต่อแล้วดีไหม โอ้โห คน เผื่อขึ้นเจ็ดหมื่นเนาะเผื่อขึ้นเจ็ดหมื่นมายี่สิบหมุนนี้แล้วกัน หมดอันนี้ไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะ เออเยเกอร์ หมดอันนี้ไม่ไปต่อแล้วจ้ะหูยขนลุกมากช็อตตะกี้ ตัวเพลงมาพอดีนะ มาไม่ไปต่อแล้วจ้า ขอหยุดไว้ที่หกหมื่นแล้วกันเนาะกำไรสามหมื่น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ มาแตกต่อมา เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เออ bet ห้าร้อยคุ้มจัดทุกคน ถ้ามีทุนนะแนะนำเลยเล่น bet เยอะๆ แล้วก็มาเล่นเกมพวกนี้นะทุกคนนะ เล่นเกมที่มัน combo เนาะ มาอีกสิบหมุน อีกสิบเอ็ดหมุนเนี่ยเอามา วายแตกจังหวะนี้ได้ใช้ไหมเอ่ย ได้ใช้อยู่วายแตกต่อได้ใช้ต่ออีกนะ มาวายแตกต่อได้ใช้ต่อไหมเอ่ยเหมือนจะได้ใช้ต่อเลยมา หมดสิบหมุนนี้ไม่ไปต่อแล้วจ้า ขอหยุดไว้ที่เท่านี้เนาะหกหมื่น ไม่เกินนี้ ไม่เข้าฟรีเกมไม่เป็นไรจ้ะ เออมา เฮ้ย mahjong ไหลดีจ้ะตอนนี้แอดเล่นเป็นเวลาบ่ายสองนะ บ่ายสองนะแอดเล่นเวลาบ่ายสองนะทุกคน โอเค มาดี ก็มาดี ก็มาดี นี่ไง สวย อีกสี่หมุนมีปาฏิหาริย์ไหมวายแตกต่อได้ใช้ไหมเอ่ยจังหวะนี้มาแล้ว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 ได้ใช้ไหมได้ใช้ไหมได้ใช้ไม่ได้ใช้ โอ้ย เผื่อฟลุกเข้าฟรีเกมด้วยนะเป็นห้าร้อยนะ มามา ยังไง อีกหนึ่งหมุนสุดท้าย เรียบร้อยนะก็ไม่ไปต่อแล้วจ้าได้กำไรแล้วเนาะสำหรับใครที่ชอบคุณคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ้าหากสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะแอดปักไว้ให้แล้วเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บป๊อก